สวัสดีครับ สวัสดีผู้ปกครองทุกท่านและนักศึกษาทุกคนนะครับ จากเมื่อต้นเทอมที่ผ่านมานะครับ เราได้ดูเกี่ยวกับการเรียนการสอนใน วิชาไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ว่าจะต้องผ่านสมรรถนะอะไรกันบ้างนะครับ ก็ช่วงนี้ท้ายเทอมเรียบร้อยแล้ว นักศึกษาทุกคนเนี่ยได้ผ่านการเรียนเกี่ยวกับสมรรถนะต่างๆ เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวไปลองรับชมภาพบรรยากาศเกี่ยวกับการทดสอบสมรรถนะ ในรายวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์ได้เลยนะครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับ เกี่ยวกับภาพการเรียน การทดสอบสมรรถนะในวิชาไมโครคอนโทรลเลอร์นะครับ ก็จะเป็นเกี่ยวกับการเขียนโปรแกรมควบคุมอุปกรณ์ต่างๆ ให้ทำงานตามที่ต้องการนะครับ ซึ่งพื้นฐานเหล่านี้นะครับจะเป็นการ เอาไปต่อยอดในการทำงาน หรือว่าในการเรียนในระดับที่สูงขึ้นต่อไปนะครับ ก็หวังว่าทุกๆคนจะได้ใช้ประโยชน์จากในการเรียนการสอนสมรรถนะต่างๆ ที่ได้เรียนไปนะครับ สวัสดีครับ